はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเจเนซิสครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงรายละเอียดของกิจกรรมสปริงหรือก็คือกิจกรรมฤดูใบไม้ผลิในปี 2025 นี้กันนะครับอ่ะไม่ต้องเสียเวลามาเริ่มจากตัว Task หรือก็คืองานก่อนเลยนะครับก็เริ่มกันที่ Daily แบบเป็นงานรายวันนะสำหรับงานรายวันนะครับมันจะมีเป็น2งานและบวกอีก3งานนะครับเริ่มจากของงานหลักก่อนก็คือเป็น2อันนี้นะครับก็คือจะให้เราทำการกำจัด monster ที่มีการติด symbol หรือว่าจะเป็นแรปปี้กิจกรรมก็ได้รวมกันทั้งหมดเนี่ย100ตัวก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขของรางวัลก็จะเป็น 30,000 Central Point แล้วก็ 30,000 EXP ถัดมาก็จะเป็นการผ่านตัว Limited Quest นะครับขอให้ผ่าน Limited Quest ของกิจกรรมเนี่ยวันละครั้งก็เป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วของรางวัลก็จะเป็น 30,000 Central Point 30,000 XP แล้วก็ยังมีตัวบัตร Special Scratch ของกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยมา1ใบรวมไปถึงตัวบัตร Augment Transfer Voucher อีก1ใบด้วยเช่นกันนะครับนี่จะเป็น2งานของตัวกิจกรรมสปริงในครั้งนี้แล้วอีก3งานล่ะอีก3งานนี้นะครับมันเป็นส่วนหนึ่งของตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ5ปีของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global นั่นเองนะครับก็คือจะให้ทำการผ่าน quest นะครับอันไหนก็ได้ได้ทุกหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง Limited Quest Urgent เอย Cocoon Tower อะไรนับหมดเลยนะครับขอให้ผ่านเนี่ยวันละ3ครั้งก็คือมันแบบผ่านครั้งที่1 2 3ตามลำดับกันไปเลยนะครับส่วนของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็นตัวบัตร Treasure Scratch นั่นเองนะครับในครั้งนี้เป็นตัวกิจกรรมของตัว Treasure Scratch ที่กลับมาอีกครั้งนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยจะได้มาวันละ4ใบนะครับคืองานอันแรกเนี่ยได้1ใบที่2ได้1ใบอันที่3ก็จะได้มา2ใบนะครับทีนี้มาดูตัวตู้กันก็มาที่ตรงตู้ Scratch แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับมันจะมีตัว Treasure Scratch Volume 8 อยู่ด้วยนี่เป็นตู้ที่8กันแล้วนะครับคือตัวตู้ Treasure Scratch เนี่ยมันคือตัวตู้กาชาที่จะแบบเป็นของแบบในเชิง gameplay แบบว่าอาจจะในการทำ Fixa บ้างทำ augment มีเรื่อง boost ต่างๆ blah blah แล้วก็ไฮไลท์เนี่ยก็คือจะเป็นตัวบัตร My Shop หรือ Personal Shop นะครับที่เราสามารถใช้ในการเปิดร้านขายของเรากันได้สำหรับคนที่ไม่ได้มีการแบบใช้งานพรีเมียมอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถมาสุ่มหากันได้แล้วก็ไฮไลท์ในครั้งนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่โบนัสนะครับเพราะว่าโบนัสอ่ะมันจะให้สิ่งนี้ด้วยก็คือตัว Big Bang Scratch Silver Ticket นะครับนี่คือบัตร Big Bang แบบเวอร์ชันสีเงินที่เราก็สามารถได้รับจากโบนัสเมื่อสุ่มครบ50ครั้งแล้วก็100ครั้งนั่นเองนะครับก็คือสามารถเอามาเปิดตู้ข้างล่างตรงนี้ได้มันจะเป็นตู้ Big Bang Scratch นะครับมันเป็นตู้ใหม่แบบถาวรที่มีของแบบระดับสูงๆแบบว่าพวก Beta Reactor แต้ม SG อะไรพวกนี้ก็คือสามารถมาสุ่มต่ออีกครั้งหนึ่งกันได้นะครับนี่ก็คือจะเป็นตัวงานที่มาจากตัวฉลองครบรอบ5ปี Global ก็เลยขอพูดไปด้วยเลยก็แล้วกันนะครับนี่จะเป็นส่วนของงาน Daily ต่อไป ต่อไปก็จะเป็น Weekly กันบ้างนะครับสำหรับตัว Weekly กิจกรรมในครั้งเนี่ยมีถึง 6 ตัวกันเลยนะครับ แต่เงื่อนไขมันก็ซ้ำๆเดิมนะ ก็คือจะเป็นการทำตัว Daily Task หรือก็คืองานรายวันนะครับ ให้ครบ 10 งานกับ 30 งาน ถัดมาก็คือจะเป็นการผ่านตัว Trial นะครับ Trial ไหนก็ได้เลยนะ ขอให้ผ่านให้ครบ 10 ครั้งกับ 25 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็น Urgent Quest ก็คือทำการผ่าน Urgent Quest นะครับ ให้ครบทั้งหมด 2 ครั้ง ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนว่าจากการที่มันมีตัวTreasure Cache ตรงนี้นะครับ มันจะมีเรื่อง boost ต่างๆ ด้วยอย่างเช่น boost เพิ่ม rare drop แล้วก็มี buff ในตัว Urgent Quest ด้วยนะครับ ว่าตัว monster เนี่ยจะเลือดน้อยลง 30%แล้วก็ลงได้ 2 รอบกันด้วยอ่ะสำหรับช่วงกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่ามีboost เนี่ยให้กับเราค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ยังลงได้ 2 รอบกันด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เราสามารถ Urgent Quest เนี่ยผ่านแบบง่ายๆกันได้ แล้วก็ถัดมาสุดท้ายก็คือจะเป็นการกำจัด monster กิจกรรมหรือแรปปี้กิจกรรมก็ได้นะครับ ให้ครบทั้งหมด 1,500 ตัว ก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขส่วนของรางวัลก็ไล่กันเลยนะครับ ก็คือจะมีเป็นตัวแต้ม Zero Point เนี่ย 50,000 ในทุกงานกันเลยนะ XP 150,000เหมือนกันส่วนของรางวัลเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามแต่ละงานนะครับ แบบว่าอาจได้เป็นแผ่นในการครับแบบเป็นขั้นระดับ A ขั้นระดับ B มีแผ่น X เอยมีตัว NXQ อันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น ND m i o 30 อันกับ n g i d e r อีก 30 อันนะครับนี่จะเป็นงาน Weekly นะ ถัดมา Limited สำหรับตัว Limited นะครับ ก็จะมีงานที่ให้เราไปคุยกับ NPC กิจกรรม ก็คือ NPC ชางดี้นะครับ ขอแค่เข้าไปคุยเนี่ย ก็ผ่านเงื่อนไขกันแล้วได้แต้มมา 2,000 XP 1,000 แล้วก็จะมีให้เราไปรับตัวแต้ม GP ที่อาจจะได้ตัว Genesis Point ที่ตัวต้นไม้ GP3 นั่นเองนะครับ คือเนี่ยขอแค่เข้าไปเก็บให้ครบ 5 ห้องก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วของรางวัลก็จะเป็น 5,000 แต้ม 1 XP แล้วก็ถัดมาจะเป็นการเก็บสะสมแต้ม Seasonal Point นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งจาก monster จากงานเนี่ยนับรวมกันทั้งหมดเลย ให้ครบทั้งหมด 500,000 1 ล้าน ยังไม่จบครับมันมีมากกว่านี้ก็คือจะมีเป็น 3 ล้านแล้วก็ 5 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับตัวกิจกรรมในครั้งเนี่ยเรียกได้ว่าขอแต้มเก็บที่สูงแบบมากๆ แต่ก็ให้แต้มเราเยอะด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือเนี่ยเกมการเก็บสะสมแต้มให้ครบถึง 5 ล้านก็ได้รับทั้งแบบตัวแต้ม EXP ของรางวัลแบบเป็น Master Q แล้วก็ยังมีตัวบัตร Special ของตัวกิจกรรมเนี่ยเยอะถึง 10 ใบกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะถัดมาก็จะเป็นการผ่านตัว Daily ก็คือทำการผ่าน Daily นะครับให้ครบ 50 งาน 100 และ 150 งานนะครับ ซึ่งอันนี้มันมีกิจกรรมยาวทั้งเดือนก็ค่อยๆทำไปกันได้เลยนะครับ ของรางวัลก็จะมีทั้งแบบแผ่นคลาสระดับ X N X Q ตัว N Master Q blah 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 แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นการซื้อของในตัวร้านค้ากิจกรรมเนี่ยอย่างน้อยๆสักหนึ่งครั้งก็เป็นการผ่านงานตัวนี้นะครับ ก็คือได้รับแต้ม 5,000 กับ XP 10,000 กันแล้วนะอ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นงานวนลูปงานวนลูปก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือกำจัด monster ของกิจกรรมเนี่ย300 ตัว จากนั้นก็จะเป็นกำจัดตัว Rare Enemy 30 ตัว แล้วก็จะปิดท้ายด้วยกำจัดบอส 3 ตัว แล้วก็จะวน loop ไปเรื่อยๆ ก็สามารถปั๊มแต้มจากตรงนี้กันได้นะครับ ได้แต้มเยอะเหมือนกันนะ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว งานในครั้งนี้นะครับ ซึ่งตัวงานเนี่ยตัวกิจกรรมในครั้งนี้ดีกว่า มันจะยาวไปจนถึงวันที่ 2 เมษายน 2025 ก็คืออยู่ยาวๆไปทั้งเดือนนะครับ ก็ค่อยๆทำการเก็บตัวงานรายวัน เก็บตัวแต้มกันไปเรื่อยๆ ได้เลยนะครับทีนี้ไปดูตัวร้านค้ากันดีกว่า มาคุยกับ NPC ช้างดิที่ดูแลกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อแรกที่เป็นการแลกแต้ม Seasonal Point และนี่ก็คือร้านค้าในช่วงครึ่งแรกของกิจกรรมนะครับเปิดมาก็คือจะเป็นตัวบัตร Special Cash ของกิจกรรมสปริงในปีนี้นะครับ ก็มีอยู่ 2 เซตด้วยกันนะ ก็จะเป็นราคา 1,000 กับ 5,000 แต้มและได้อย่างละ 10 ใบด้วยกัน ต่อมาก็จะเป็น Build Part 3ตัวกับพาร์ โฮโลแกรมอีก 1 ตัวนะครับ ก็จะเป็นราคา 5,000 ได้ 1 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็นกลุ่มของเครื่องประดับนะครับ ก็จะมีเป็นแขนของตัวมอนสเตอร์วาอูรอน แล้วก็ถัดมาจะเป็นเข็มกลัดของไดวาทูริแล้วก็คุกกะนะครับ ซึ่ง 4 ชิ้นนี้ราคา 5,000 แล้วก็ได้ 2 ครั้งด้วยกันนะครับถัดมาก็จะเป็นสแตมแลปปี้เป็นแลปปี้แบบมีความลับแบบนี้นะครับ ราคา 15,000 และได้ 1 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็นท่า motion นะครับ จะเป็นท่า motion แบบยืนรอแบบนี้นะครับ อันนี้คือท่ายืนรอนะ แบบเป็นการอาตาเบะแบบนี้มานะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 15,000 ได้ 1 ครั้ง ต่อมาก็จะเป็น VG Vital Gate Design นะครับ ก็จะเป็นลายของทาง map ฝั่งของแวนฟอร์ดแล้วนะ ก็ราคา 15,000 ได้ 1 ครั้งเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นไอเทมที่เราคุ้นกันดีนะครับ แบบว่าแต้ม Star Gem บัตร Special Cash แบบตามปกติเอ่ยอาวุธในครั้งนี้ก็ยังเป็นอาวุธซีรีส์เอกูเซริโอที่เราก็สามารถนำไปอัปเกรดขั้นกันได้นะครับ ราคา 20,000 ต่อชิ้นนะ แล้วก็มีพวกแบบเกี่ยวกับตัวชุดเกราะต่างๆนะครับ ชุดเกราะแบบ 4 ดาว 6 ดาว 7 ดาว 9 ดาว แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น 10 ดาว แล้วก็มีอาไม่แบบเบื้องต้นเนี่ยมาให้กับเรากันด้วย อีกอย่างหนึ่งคือทั้งหมดนี้นะครับปลดล็อก maximum การตีบวกมาแล้ว ก็สำหรับคนที่ไม่อยากจะปลดล็อก limit การตีบวกเนี่ยก็คือสามารถแลกจากตัวร้านค้ากิจกรรมกันได้ทั้งตัวอาวุธกับชุดเกราะกันเลยนะครับถัดมาก็จะเป็นกลุ่มของตัวแร่ต่างๆ เอ่ยมีพวก Icing Off Icing Q Aegis Integra มี g r o m e n ขั้น 1 2 Death Scale NXQ Master Fragment ก็มีด้วยเช่นกันนะครับ มีทั้ง Photon ช้าง Arm Refiner แผ่น craft ต่างๆ แล้วก็ในครั้งนี้มีตัวของใช้ในการอัปเกรดแบบขั้น 3 มากันแล้วนะครับ นั่นก็คือ Evoluo กับตัว เอ็กคุสุวันนั่นเองนะครับ แบบเป็นขั้น 3 กันเลยนะ ก็สามารถมาได้กันได้ แต่ว่าราคาแพงกันสักหน่อยนะครับ ราคา 15,000 แล้วก็ได้ถึง 40 ชิ้นกันเลย แล้วก็ยังมีขั้น 2 ขั้น 1 อยู่ด้วยโปเกกินเดอร์ตัวมาอัปเดเตอร์แล้วก็พวกอเมนต่างๆนะครับ แบบเป็นของแบบระดับขั้น 5 หลอด LC ต่างๆ แล้วก็หลอด LC ในครั้งเนี้ยก็แบบยังเป็นระดับสูงกันด้วยนะครับ แบบเป็นพวกออฟบอสที่เป็นกลุ่มตระกูล LC กันนะ ก็คือสามารถมาได้กันได้ แต่ราคาก็ 30,000 ได้สูงสุดเนี่ย 10 ชิ้นกันเลยทีเดียวนะครับมีหลอด LC ต่างๆ blah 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 ไล่มา มีตัวหลอด โดราเอลูมีตัวเดโลโดราเอลูเอยมีหลอดกีกัสขั้น 4 มีตัวเดดคิปเปอร์ที่เหลือก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับหลอดเดฟิตั้งแต่ phase 1ไล่ไปจนถึง phase 5กันเลยทีเดียวนะครับอาจจะมีตัวดาบทองที่บวก60 มาให้ มีหลอด ND มีโอมี Alpha Reactor มีตัว N Augment Success Rate 10% ด้วยกันนะครับนี่ก็จะเป็นของในตัวครึ่งแรกของตัวกิจกรรมในครั้งนี้นะครับซึ่งหากว่าจะแลกทางร้านเนี่ยมันจะใช้แต้มสูงถึง 14,362,500 แต้มกันเลยทีเดียวนะครับนี่แค่ครึ่งแรกของกิจกรรมเนี่ยก็ซัดไปถึง14 ล้านกันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเนี่ยมันเป็นการแลกทางร้านซึ่งเอาตามตรงก็มีของที่ไม่ได้จำเป็นเยอะกันขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับของที่แบบว่าเป็น limited ของกิจกรรมจริงๆเนี่ยมันจะมีแค่ส่วนบนเท่านั้นก็คือจะมีเป็นตัว Build Part นะครับ3ชิ้นพลแกรม1มีเครื่องประดับอีก4มีตัวสแตมท่า motion แล้วก็ VG แค่นี้เองนะครับราคาแค่ 105,000 เท่านั้นนะก็สามารถแลกของ limited ของกิจกรรมกันได้แล้วที่เหลือก็ไปลงเป็นพวกตัวบัตร special ของตัวกิจกรรมเอ่ยมีแต้ม SD บัตร special ปกติใช่ไหมอาวุธใครทำอะไรครบแล้วก็ข้ามกันไปได้เลยแล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นตัว Master Fragment ที่แนะนำว่าให้แลกด้วยเช่นกันนะครับต่อมาก็จะเป็นพวกของขั้น3สำหรับคนที่ยังทำไม่เสร็จแต่ถ้าใครทำเสร็จแล้วก็คือสามารถข้ามไปได้ไปแลกเป็นแบบพวก Augment ต่างๆหรือไม่ก็เป็นตัว Alpha Reactor อันนี้ห้ามลืมนะครับเพราะเราสามารถขายเป็นเงินกันได้ซึ่งก็ใช้แต้มเนี่ยยังไม่ถึงล้านกันด้วยซ้ำนะครับก็ค่อยๆทำการเก็บแต้มเนี่ยมาทำการแลกของจากตัวกิจกรรมในครั้งนี้กันได้นะครับซึ่งสาเหตุที่มันมีการอะไรนะใช้แต้มมากขนาดนี้เนี่ยมันเพราะว่ามันแจกจากตัวงานเยอะนะครับจะเห็นไปว่าตัวแท้ตัวงานเนี่ยมันให้ของรางวัลที่ค่อนข้างจะหนักหน่วงกันพอสมควรรวมไปถึงตัว Limited Quest นะครับคือตัว Limited Quest ของตัวกิจกรรมในช่วงแรกของสัปดาห์แรกนี้นะครับเรียกได้ว่าให้แต้มรอบละ 75,000 ที่ผ่านมาเนี่ยแค่ประมาณแบบ หลักหมื่น 30,000 50,000 เต็มที่แต่ครั้งนี้ให้เยอะถึง 75,000 แต้มกันเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าว่าขยันมาลง Limited Quest หน่อยเนี่ยก็คือสามารถเก็บแต้มแบบหลักล้านได้แบบง่ายๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น Recycle แต่ Recycle ในครั้งเนี่ยแบบเป็นแบบปกตินะครับก็คือจะมีเป็นตัวบัตร Special Scratch ของตัวกิจกรรมนะครับที่เราสามารถนำตัวเศษบัตรหรือ voucher เนี่ยรวมกันให้ได้10ใบก็จะสามารถแลกแบบบัตรเต็มได้1ใบก็ถ้าลงจาก quest เนี่ยมันจะมีการ drop เศษค่อนข้างจะง่ายนั่นเองนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการ แลกตัว boost ของตัวกิจกรรมก็คือเวลาที่เราทำการกดใช้งานเนี่ยมันจะเพิ่มแต้มกิจกรรม 100% ก็คือเพิ่มแต้มเป็น2เท่าเป็นเวลา60นาทีก็คือ1ชั่วโมงนะครับส่วนวิธีการแลกนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นการใช้ของจากตัวตู้กาชา AC 5 ชิ้นหรือ SD 5 ชิ้นก็ได้ก็สามารถแลกตัว item boost กันได้แล้วนะครับต่อไปก็มาดูตัวตู้กาชา Special Scratch ของกิจกรรมกันดีกว่านะครับก็มาที่ตัว shop ตู้ Scratch แล้วก็ลงมาข้างล่างนะครับก็คือจะเป็นตู้นี้อันนี้คือ Spring 25 Special Scan นะครับก็คือเป็นตู้กาชาที่เรานำตัวบัตรจากตัวกิจกรรมจากการทำตัวงานเอ่ยหรือว่าจะเป็นจากการแลกตัวร้านค้าเนี่ยก็คือสามารถมาใช้ในการเปิดตู้นี้กันได้นะครับก็สำหรับไฮไลท์ของมาในครั้งนี้นะครับก็คือจะเป็น4ชิ้นบนนี้ก็คือจะเป็นตัว camo อาวุธที่ความจริงมันมาตั้งแต่สมัย PSO 2 กันแล้วนะแต่บางก็จะเป็นของใหม่ที่เราก็สามารถมาสุ่มหากันได้แต่โอกาสออกมันแค่ 0.6% เท่านั้นเองนะครับอันนี้จะเป็น camo 4 ชิ้นที่มาในตัวตู้นี้ต่อมาก็จะเป็นพวกชุดต่างๆนะครับซึ่งชุดพวกเนี้ยเอาตามตรงนะมันคือตัวชุดที่อยู่ในตัว Mission Pass สมัยแรกๆนะครับจะเห็นว่าบางชิ้นเนี่ยผมก็มีการใช้งานไปแล้วเพราะว่าเคยแลกมาจากตัว Mission Pass เองนะครับก็คือเหมือนกับเป็นการ rerun สำหรับคนที่ไม่ได้มาทำ Mission Pass ในตอนนั้นหรือว่าเลือกเป็นคนละชิ้นเนี่ยก็คือสามารถมาตามเก็บกันได้ในครั้งนี้นะครับต่อมาก็ข้อหมายก็คือจะเป็นแผ่นเพลง YLU ก็คือตัวบอสดักฟาว YLU แบบเป็นธีมหลักนั่นเองครับก็คือสามารถได้รับแผ่นเพลงเนี่ยไปเปิดฟังกันได้ต่อมาก็แบบเป็นพวกเครื่องประดับต่างๆสแตมต่างๆนานาต่อมาก็เป็นพวกไอเทมแบบทั่วไปแบบเป็นพวกบูทอักเมนเอยการตีบวกบัตรซาลอนเอ็นคัลเลอร์เชนพาร์100 SG ก็มีด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็จะเป็นของที่อยู่ในตัวตู้กาชาสปริงในครั้งนี้นะครับต่อมาก็โบนัส สำหรับตัวโบนัสนะครับไม่มีอะไรเลยก็คือถ้าหากทำการสุ่มครบ 40 ครั้งเนี่ยเราจะได้บัตรตัว Select ก็คือบัตรที่เราสามารถเลือกของในตัวเมื่อกี้นี้ได้เลย 1 ชิ้นนั่นเองนะครับก็พยายามเก็บบัตรเนี่ยมาให้ครบแบบทุกๆ 40 ใบเพราะว่าทุก 40 ใบเนี่ยมันจะรับการันตี 1 อันนั่นเองนะครับซึ่งตัวตู้นี้จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 9 เมษายนนะครับกิจกรรมในครั้งนี้จบวันที่ 2 นะแต่ว่าทั้งตัวร้านค้าของกิจกรรมกับตู้นี้จะอยู่ไปอีก 1 สัปดาห์ก็คือจะจบวันที่ 9 เมษายนนั่นเองนะครับนี่จะเป็นตัวตู้ special ของกิจกรรมในครั้งนี้ต่อไปก็จะเป็น Title หรือก็คือฉายากันบ้างนะครับสำหรับฉายาที่อัปเดตมาในช่วงแรกนี้นะครับจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือเป็นการเก็บแต้มสำหรับการเก็บแต้มในครั้งนี้นะครับขอแต้มเยอะที่สุดเลยก็คือขอแต้มที่ 500,000นะครับที่ผ่านมาเนี่ยต้องการแต้มแบบ100,000 แต้มบ้าง 300,000 แต้มบ้างใช่ไหมแต่ว่าในครั้งนี้เยอะถึง 500,000 กันเลยนะครับส่วนของรางวัลก็จะเป็นชื่อฉายาจะมีตัวบัตร Augment Transfer Pass แบบ Voucher เนี่ยจำนวน 5 ใบ แล้วก็แต้ม SG อีก 5 SG ด้วยกันนะครับอันนี้เป็นการเก็บแต้มนะ ต่อมาก็จะเป็นตัว quest ก็คือทำการผ่านตัว Limited Quest ของกิจกรรมในช่วงแรกนี้นะครับ อย่างน้อยๆสักหนึ่งครั้งก็เป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้ว ก็สามารถได้รับชื่อฉายา แล้วก็แต้ม SG อีก 5 SG นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัว Title ที่ทำได้จนถึงแค่วันที่ 12 มีนาคมนะครับ ก็คือมันอยู่แค่สัปดาห์เดียวเองนะ คือในอัปเดตในครั้งนี้เนี่ย มันจะมี quest มากันอยู่เรื่อยๆ ซึ่งอันนี้ก็จะมีเป็นแบบของสัปดาห์แรก แล้วก็จะมีของสัปดาห์ที่ 2 3 4 กันต่อไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาลงสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเค และนี่ก็เป็นรายละเอียดของกิจกรรมสปริงในปี 2025 ในช่วงครึ่งแรกนั่นเองนะครับซึ่งครึ่งหลังเนี่ยจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมเป็นต้นไปและกิจกรรมนี้จะมีทั้งหมด 4 สัปดาห์นะครับก็คือจะไปจบลงในวันที่ 2 เมษายน 2025 แล้วก็สลับตัวร้านค้ากับตู้ Special Scratch นั้นจะอยู่ต่อให้อีก 1 สัปดาห์นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่ยังมีตัวแต้มกิจกรรมเหลือหรือว่ายังมีตัวบัตรกาชาของ Special Scratch เนี่ยก็ลืมทำการใช้หมดก่อนที่จะจบกิจกรรมกันด้วยก็แล้วกันนะครับในวันที่ 9 เมษายนนะนี่จะเป็นส่วนของกิจกรรมสปริงนะครับแต่ว่ามันจะมีกิจกรรมเนี่ยที่เริ่มมาพร้อมกันด้วยก็คือกิจกรรมฉลองครบรอบ 5 ปีของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ Global นะครับซึ่งมันก็จะมีตัว buff rare drop เนี่ยให้กับทุกพื้นที่ทุก quest กันเลยนะครับคือเราจะเห็นว่ามันจะมีตัว boost นะครับและ drop rate เนี่ย 100% อยู่ด้วยซึ่งนี่จะเป็น buff จากตัวกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งก็จะยาวไปตลอดทั้งเดือนกันเลยทีเดียวนะครับต่อมาก็จะเป็นตัว Treasure ก็คือจะเป็นงาน Daily ที่เราได้รับบัตรของตัวกาชา Treasure Scratch มานั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยในแต่ละวันเราสามารถได้รับมาทั้งหมด 4 ใบ แล้วก็ยังมี drop จากในตัว Urgent Quest กันด้วยนะครับแบบนี้มี drop ใน Urgent Quest นะแล้วก็ Urgent Quest ในช่วง 2 สัปดาห์นี้นะครับก็คือจะมีการลงได้ 2 ครั้งแล้วก็ลดเลื่อนมอนเนี่ยลงไป 30% กันด้วยนะครับแต่ว่าทั้งกิจกรรมนี้บัตรตัวนี้ตู้กาชานะครับมันอยู่จนถึงแค่วันที่ 19 มีนาคมนะก็คืออยู่แค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นเพราะฉะนั้นหากว่ายังมีบัตรอยู่เนี่ยให้รีบมาใช้งานกันเลยนะครับตู้นี้มันจะไม่ได้แบบอยู่ต่อเหมือนกับตัวกิจกรรมสปริงนะคือถึงที่ 19ปุ๊บมันตัดจบเลยเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมใช้งานให้เรียบร้อยก่อนที่จะถึงวันนั้นด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นการแจกของรางวัลมาดูที่ไอเทมแคมเปญ สำหรับตัวไอเทมแคมเปญที่ได้มีการแจกกันมานะครับมันจะมีเซตของรางวัลเซตที่อยู่ด้วยก็คือเป็นการฉลองครบรอบ 5 ปีของเซิร์ฟ Global นั่นเองนะครับก็สำหรับในสัปดาห์แรกนี้เนี่ยก็คือมีการแจกของตามนี้นะครับก็จะมีบัตร special ของกิจกรรมสปริงเนี่ยจำนวน 10 ใบกันเลยมีตัวการ์ด scratch ที่เป็นของไลฟ์สไตล์เนี่ยจำนวน 100 ใบ N Glider 50 อัน N Half Door 5 อันแล้วก็ N m a s Q อีก 2 อันด้วยกันนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นของรางวัลเซตแรกที่มีการแจกนะครับซึ่งจะมีการแจกอย่างเงี้ยในแต่ละสัปดาห์รวมกัน 4 สัปดาห์นะครับซึ่งแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะก็หลักๆมันจะเป็นแบบบัตร special ของกิจกรรมสปริงในครั้งนี้แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายนั้นจะมีการแจกตัวคาร์โบพาอาวุธกันด้วยนะครับซึ่งเนี่ยขอแค่ login เข้ามาในเกมในแต่ละสัปดาห์ก็จะได้รับของรางวัลกันไปกันแล้วนะครับที่จะเป็นการแจกของฟรีกันเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นตัวตู้ reward box แต่ว่าตู้ reward box เนี่ยมันจะมาในช่วงครึ่งหลังของกิจกรรมสปริงนะครับในช่วงแรกนี้เนี่ยมันจะเป็นของตัว Treasure ไปก่อนแล้วก็อีก2สัปดาห์ก็จะเปิดตัวตู้ reward box กันต่อไปก็สามารถเก็บตัวเหรียญจากการทำตัว task งานรายวันแล้วก็มาเปิดกันต่อไปได้ประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปสรุปข้อมูลอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์ในช่วงครึ่งหลังกันต่อไปก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน